สวัสดีนะครับผมคลิปนี้นะครับจะพาทุกคนมาเล่นเกมนะซึ่งเกมนี้ต้องบอกว่าเขาฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมือง
ใช่
<laughs> เกมอะไรครับพี่บ่าว
เกมแม่ดูดแม่เหล็ก
เฮ้ยเกมดูดเกมแม่เหล็กดูดที่เป็นลูกกลมๆเนาะอ่ะคลิปนี้อนาวินเขาไม่มีอารมณ์ที่จะมาเล่น
เพราะว่า
ไม่รู้งอนอะไรนะหลังจากนี้เราก็จะไม่ให้เขามามีส่วนร่วมกับคลิปแล้ว
ใช่นางบอกว่า
โอเคนุพาวพร้อมแล้ว เอาอุปกรณ์ออกมาได้เลย ตอนนี้อนาวินโอ้ไม่ใช่นุพาวนะครับมาเที่ยวทะเลดูชุดของเธอสวยงามมาก ออร่าน่าดู
ออร่าอะไรแล้ว
นี่หน้าดำเป็นไงหน้าดำเมื่อวานข้ามไปที่เกาะขาม
อ๋อใช่
แล้วไปพายเรือคายักด้วยใช่ไหม
ใช่
แดดร้อนมากหน้าดำอ่ะอุปกรณ์พร้อมแล้ว
แล้ว
มาเลยมีอะไรบ้าง
มี
มีแค่นี้เหรอ
ฐานเล่นแล้วก็
ไอ้ทำไมมันง่ายจังครับ มีอะไรอีก ไหนแม่เหล็กอยู่ไหนแม่เหล็กกลมๆอยู่ไหน แล้วนี่อะไรครับ
พอเป็นเจ้าพ่อแล้ว
ฮะ
พอเป็นเจ้าพ่อแล้ว
<laughs> อ๋อไอ้ลูกอะไรนะกลมๆลูกประคำ
ว้า แม่เหล็ก
อ๋อนี่คือแม่เหล็กกลมๆนะเป็นอุปกรณ์สำคัญเลยเอาไว้เล่นในเกมไอ้กระดานนะครับมันจะมีหลุมแบบเนี้ย เห็นในโซเชียลต่างๆก็ต้องบอกว่าเกมนี้เขาบอกว่าฮิตกันจริงๆนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพาทุกคนมา
ใช่
มาดูเดี๋ยวจะให้โนพาวแล้วผมเองจะร่วมเล่นกันสองคนคนละกี่ลูก
คนละสิบลูกก่อน
คนละสิบลูกนะครับอ่าแบ่งมาเลยคือคืออย่างเงี้ยโชว์หน่อยลูกมันจะติดกันแบบ
ใช่
เนี่ย มันจะเป็นสายอย่างเงี้ย โอ้มันติดกันแบบ
แม่เหล็กดูดแน่นมาก
แน่นมากเลย อ่า โอเคโนพาว พร้อมแล้วแบ่งมาเลยครับคนละสิบลูก
นี่
นะแบ่งคนละสิบลูก เอ้ยเรามีกติกาด้วยถ้าใครแพ้ชนะจะทำอะไรดี ฮะ เฮ้ยนี่คืออะไร อ๋อ
วงล้อ
ถ้าใครแพ้ถ้าใครชนะจะได้เป็นคนหมุนใช่ไหม
ใครแพ้
อ่ะพอหมุนเสร็จปุ๊บก็ คนแพ้จะต้องปฏิบัติตามและทำตามคน คนที่ชนะที่เขาหมุนอย่างนี้ป่ะ
ไม่คนที่แพ้
คือยังไง
คนที่แพ้จะต้อง
ใครจะได้หมุนใครจะได้หมุน
ดีดคนแพ้
เอ้า คนแพ้หมุนก็ได้เปรียบสิครับ
ใช่ เอาก็เขาแพ้ไง เขาแพ้
อ๋อ คนแพ้ถ้าเขาหมุนหมุนแล้วคำสั่งบอกให้ทำอะไรเขาต้องไปทำตามอ๋อโอเคพอ่เข้าใจละอ่ะโอเคนุ้งแบ่งมาเลยครับลูก
ใช่ ใช คนละสิบลูกเสร็จแล้ว
คนละสิบลูกเนาะคนละสิบลูกคนละสิบลูกอ่ะ สิบลูกสำหรับพ่อนี่เรามาดูว่าใครจะเป็นคนที่มีการวางแผนและมีสมาธิดีที่สุดเกมนี้นะผมว่ามันสนุกดีเนาะมันประโยชน์ก็คือมันสร้างความสัมพันธ์กับกับเพื่อนกับคนรอบข้างหรือว่าคนในครอบครัวอย่างนี้เรามากันสี่คนนะครับมากันเป็นครอบครัวแล้วก็เล่นกันมาตั้งแต่แบบมาตั้งแต่อยู่ที่บ้านเลยเนาะ
มีความสุข ใช่
พอมาถึงสถานที่นี้มาถึงทะเลเราเราก็ยังเล่นอยู่ใครแพ้ จะได้มาหมุนแบบนี้ เขาบอกว่ามีอะไรบ้าง มีเต้นอ่าเห็นไหมถ้าหมุนไปปุ๊บมาถึงว่า dance หนูพาวจะต้องเต้น
เป็นใช่แล้ว
อ่าอย่าพร้อมแล้วหนูพาวเราลุยเลย
ไป้า นี่
จะเป่ายิงฉุบกันเนาะคือเราจะหาผู้ชนะถ้าใครชนะจะได้ลงเล่นเกมเกมลงเล่นเกมก่อนนะ
ลง ใช่
โอเคหนึ่งสองสาม
ชอบ
โอ้ ผมเป็นผู้ชนะเดี๋ยวผมจะลงก่อน
มา
วางไปเลย
โอ้โหเอาตรงกลางซะด้วย
ไม่ธรรมดานะพ่อนี่วางแผนมาดีแล้ว
ลงตรงมุมเลย มา อันนี้
นี่ เราเหลือคนละสี่ลูกหนูพาวเหลือกี่ลูกครับ
ห้า
อ้าวเหลือห้าลูกหนูพาวเหลือห้าลูกนะผมเหลือสี่ลูก นะเริ่มละเริ่มเริ่มจะยากละ
สี่แล้วเหลือสี่ลูกแล้ว
อ่ะ ใกล้แล้ว
โอ้ยหันนะ โอเค
แต่ตอนนี้เหลือสองลูกละ สองลูกละลูกกลมๆอย่าไปอมอย่าไปเคี้ยวนะครับ
นี่สองลูก
มันแข็งมาก
Nope.
คือเด็กๆเวลาเล่นนะต้องระวังให้ดี
ใช่
เก็บให้เป็นที่เป็นทางแล้วว่าลูกนี้ถ้าเด็กเล็กๆนะถ้าอมแล้วก็อาจจะติดคอได้
ใช่อันตรายมาก
นะ ลูกพาวเหลือกี่ลูกครับ
สองแล้วจ้า
สองลูกนะคืออย่างเงี้ยทุกคน ตอนนี้มันเริ่มจะยากละ
มาไหม
ตำแหน่งแต่ละตำแหน่งแต่ละจุดเนี่ยเห็นไหมมันพร้อมที่จะโดดได้ทุกเมื่อเลย
Surprise, motherfucker.
เราต้องวางให้ดี
ว่าความจริงอันโหดร้ายจริงของเขาที่โคตรรัก
อ่าดูนะ ผมจะเลือก เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนผมจะเลือกจุดเนี้ย
โน
ซึ่งผมมองแล้วว่ามันน่า จะมีโอกาสรอดมากกว่าจุดอื่นนะเพราะความห่างระหว่างแต่ละลูกค่อนข้างที่จะเยอะกว่าทุกจุดนะ เดี๋ยวผมวางมันจะเป็นยังไงบ้างนะ ดูให้ดีนะครับ อาจจะต้องใช้สมาธินิดนึงเนาะไม่นิดนึงอ่ะต้องใช้สมาธิเยอะเลย วางแรงก็ไม่ได้นะ แช่แช่
โอ้
เยอะ ได้แล้วผมเหลือลูกหนึ่ง เอา
อุ้ย
เอาอย่าหนูพาว มีสกิดไว้หรือเปล่า เฮ้ย ทุกคน รอดมาได้ไงหนูพาว ไม่น่าเชื่อ แล้วพ่อจะวางตรงไหนดีครับ
เอ้ยถ้าเจอที่แล้วนี่ตรงเนี้ย
อ่ะ
เลิกเลย
ตรงนี้น่าจะดีที่สุดเนาะน่าจะโอเคที่สุดนะ
เออไม่ได้มอง
เอาลุ้นดูนะครับลุ้นทุกคนลุ้นช่วยเนาะ จะได้ไหมจะได้ไหม อย่า อย่า เรียบร้อยถ้าอย่างเงี้ย
ก็เอาไปเลยเออ
ก็หมายความว่า หลุดมือ เพราะตามกติกาเราต้องรับผิดชอบไปทั้งหมดนะเห็นไหม
หมดแล้ว
คือหนูพาวหมดแล้ว แสดงว่าในเกมนี้หนูพาวชนะ
แต่เดี๋ยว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 พ่อลืมอะไรหรือเปล่า
ลืมอะไร
นี่
เอ้ย เออตายละตายละเออลืม
มา
ไม่ใช่ลืมหรอกครับเรากะจะทำเนียน
เอ๊
ๆอ่ะ
เรียน
โอเคพ่อหมุนนะ
ดีเล ยอ่ะนี่นี่เอาไปเลย หนึ่งสอง
ดูนะครับทุกคน หนึ่ง
ป่ะ
สอง หนูคิดว่าพ่อจะได้อะไร
โอ้ย ได้ร้องเพลงแน่เลย
<laughs> หนึ่งโอเคถ้าร้องเพลงอ่ะพอได้อยู่พอถนัดอยู่แต่ถ้าเต้นเนี่ยยังไม่ได้เนาะ
ร้อง
หนึ่งสองสาม อย่าให้เป็นอย่างอื่นแล้วกัน แดนได้แดนซ์ ใช่ไหม กติกาผมได้เต้นนะหนูพาวจะให้พ่อไปเต้นที่ไหน
ข้างนอกตรงนี้ค่ะ
เอาข้างนอกเลยเหรอ
ใช่ให้คนเห็นด้วย
ไม่คิดว่าพ่อจะอายเลยเหรอ ไม่ไว้หน้ากันเลยเนาะโอเคนะในเมื่อเราแพ้แล้วเราแก้ตัวอะไรไม่ได้
ใช่ใช่
โอเค หนูพาว หนูดูสิคนก็เดินผ่านไปผ่านมาเนี่ย
ไหน
ตรงนี้นะ ที่หนูใจพ่อเต้น
ใช่
โอ้โห เฮ้ยจริงๆวิวมันสวยเนาะมันก็น่าเต้นอยู่นะเนี่ยข้างหลังเป็นทะเล
เออ อืม ทะเลสีสวยมากเลย
นะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นภูเขา
มีที่พักติดด้วย
แต่ที่สำคัญเนี่ยคือคนข้างล่างเขากำลังมองอยู่ เขาว่าเราทำอะไรถ้าผมเต้นอย่างเงี้ยเขาจะหาว่าผม
ว่าเราทำอะไรเออ เป็นว่า
สติไม่ดีหรือเปล่าไอ้ด้วย เอา
ว่า
เนี่ยผมก็พ่อก็อายเขาเหมือนกันนะเนี่ยเขาขับรถมาแล้วเนี่ย
หนึ่ง
ก็ถือว่าเราไม่รู้เราไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรเราไม่มองเขาแล้วกัน อ่าหนูร้องให้พ่อเต้น
สองสาม
อ่าหนูร้อง หนูร้องให้พ่อเต้น
โอเคไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา มันจะถูกไว้เสียบ มันจะถูกไว้เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา
พอแล้วพอแล้วเราได้ทำตาม สัญญาแล้วในฐานะที่เราเป็นผู้แพ้
นะฮะ
เราเป็นสนุกสนานกันไปนะครับสำหรับคลิปนี้ คือเรามีกันสองคนเนาะอีกสองคนไม่ได้มาเล่นกับเราเนาะ
อืม
เอางอนกัน
ใช่แม่ปวดท้องส่วนนาวินก็งอนเพราะว่า
เออ
นาวินนะเขาอยากจะไปต่อยนวมอ่ะเอ้ยไม่ใช่นวมอะไรนะ
อ่า เขาอยากจะไปไปเล่นฟิตเนส
กระสอบทราย
อยากจะไปเล่นน้ำ
ใช่แต่ว่า
แต่เนื่องจากนะเขา
ไม่ได้เอา
ผิดกติกาด้วยเลยห้าม <laughs> ห้ามให้เล่นนะจริงๆเขาลืมอะไรนะลูก ลืมชุดว่ายน้ำ
เออชุดว่ายน้ำใช่
ชุดว่ายน้ำเลยไม่ได้เล่น
ฝากเพื่อนๆกดแชร์เอ้ยกด
กด ไม่ใช่ กดติดตาม
อะไรนะ
ช่องเราด้วย
ใช่ แล้วก็กดแชร์กด subscribe
อ่า
ไม่ไม่ใช่ซับตาสับตาไคร้นะ
เรา สับตะไคร้ใบมะกรูดนั้นมันต้มยำ <laughs> เดี๋ยวเราเนาะครอบครัวเราจะหาความสนุกสนานนะให้ทุกคนได้ดูแล้วเกิดเขาเรียกอะไรได้รอยยิ้มได้เสียงหัวเราะเนาะ เหมือนคลิปนี้แหละ <laughs> เขาไม่หัวเราะเราก็หัวเราะกันเอง ไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไป
บ๊ายบา
บ๊ายบายสวัสดีครับ
ย